กู้ร่วมคืออะไร ใครสามารถกู้ร่วมได้บ้าง วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายการกู้ร่วมให้ฟังว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับ เรามาดูกันเลยไปดูกัน สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับรถสวยมือสองอาเชิญพีคานะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายนะครับ วิธีการกู้ร่วมคืออะไร ใครสามารถกู้ร่วมได้บ้าง และเอกสารต่างๆ ของการกู้ร่วมเนี่ยจะใช้อะไรบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังกันเนาะ หลักๆนะครับ กู้ร่วมนะครับ คือการที่เรานะครับสองคนนะครับ สามารถมารวมรายได้กัน เพื่อสามารถเพิ่มรายได้เพิ่มเติมไปเนาะ สามารถกู้ร่วมได้นะครับ สามารถเพิ่มราคารถกู้ราคารถที่มากกว่าเดิมได้เนาะ ประมาณนี้นะครับ และใครนะครับที่สามารถกู้ร่วมได้บ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ จะต้องเป็นสามีภรรยานะครับ ที่ตรงตามกฎหมายนะครับ มีจดทะเบียนสมรสกัน หรือนะครับเป็นสามีภรรยานะครับ ที่มีบุตรอยู่ในครรภ์เนาะ สามารถกู้ร่วมได้เลยเนาะ แต่มีบุตรอยู่ในครรภ์นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ และอ่าสายเลือดเดียวกันเนาะ พ่อแม่นะครับ ก็สามารถกู้ร่วมด้วยกันได้นะครับ แต่ต้องย้ำนะครับว่าเป็นสายเลือดเดียวกันเนาะ ไม่สามารถเป็นอ่าพ่อแบบว่าบิดาคนอื่นได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พี่น้องนะครับ ก็ยังสามารถกู้ร่วมด้วยกันได้เนาะ แต่ก็ต้อง ย้ำนะครับว่าเป็นแค่บางไฟแนนซ์เนาะ บางไฟแนนซ์ก็ไม่สามารถให้กู้ร่วมกันได้นะครับ ถ้าเป็นพี่น้องกันนะเนาะ เราก็ต้องดูนะครับว่าไฟแนนซ์ไหนสามารถใช้พี่น้องกู้ร่วมด้วยกันได้นะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ ไม่สามารถกู้ร่วมนะครับ คนที่ไม่สามารถกู้ร่วมได้นะครับ จะมี ป้าน้าอานะครับ ที่เขาเรียกว่าเราห่างไกลกันนะครับ เราไม่สามารถกู้ร่วมด้วยกันได้เนาะ แล้วก็เพื่อนกันก็ยังไม่สามารถกู้ร่วมด้วยกันได้นะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ คู่รักเนาะ เราก็จะเห็นนะครับ ว่าจะมี ชายชายหญิงหญิงเนาะ อันนี้นะครับ ล่าสุดนะครับ สามารถกู้ร่วมด้วยกันได้แล้วนะครับ อันนี้ก็สามารถมารวมรายได้ด้วยกันได้เนาะ ครับ ก็ที่แนะนำนะครับ ก็คือการกู้ร่วมเนี่ยก็คือควรหาคนที่ใกล้ตัวเรานะครับ หาหาคนใกล้ตัวเรามากู้ด้วยกันเนาะ เอกสารหลักๆนะครับ ของการกู้ร่วมนะครับ ที่ต้องใช้หลักๆเลยนะครับ ถ้าเป็น สามีภรรยากันเนาะ ก็หรือว่าเป็นพ่อแม่ลูกกันอะไรเงี้ย ก็ควรใช้เป็นสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ อันนี้ก็สามารถเป็นสิ่งที่เอกสารที่ยืนยันได้นะที่อยู่กันนะครับ นามสกุลเดียวกันอะไรอย่างนี้นะครับ หรือใครนะครับที่ยังไม่ได้แต่งงานกันจริงๆนะครับ เป็นแค่แฟนกันเนาะ แต่ว่าอยู่ด้วยกันแล้วอย่างเงี้ย ก็สามารถใช้บิลค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ บิลโทรศัพท์นะครับ ที่ส่งมาตามที่อยู่ที่อยู่ที่เดียวกันนะครับ อันนี้ไฟแนนซ์ก็จะประเมินให้เป็นกรณีพิเศษนะครับ อันนี้นะครับ เอกสารที่จำเป็นจะต้องใช้เนาะ จะประมาณนี้นะครับ กู้ร่วมนะครับ จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ ทุกคนก็จะเป็นการที่เราสองคนนะครับ สามารถมารวมรายได้กัน เพื่อจะซื้อรถ ที่ราคาสูงขึ้นได้ประมาณนี้นะครับ อย่างเช่นคนหนึ่งเงินเดือน หมื่นห้าพัน กู้ร่วมหลัก คนกู้หลักเป็นเงินเดือน หมื่นห้าพัน อีกคนนึงเป็นคนกู้รองเงินเดือนหมื่นหนึ่งก็จะมารวมรายได้กันนะครับ แต่ก็ต้องจะเป็นตามกรณีของไฟแนนซ์เขาเนาะว่าไฟแนนซ์นี้จะประเมินรายได้ให้คนกู้ร่วมให้มากน้อยขนาดไหนนะครับกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าตามกันไปตามเงื่อนไขไฟแนนซ์นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนสำหรับการกู้ร่วมนะครับคืออะไรเนาะครับสำหรับใครนะครับที่มีคำถามสงสัยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้ใต้คลิปนี้เลยเนาะทุกคนสำหรับใครที่อยากรู้คำตอบเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับอ่ะที่สำคัญนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยเนาะและใครนะครับที่อยากให้ผมนะครับรีวิวรถอย่างอื่นนะครับ หรือว่าให้ผมจะทำคอนเทนต์อื่นๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้เลยนะครับ หรือใครนะครับอยากปรึกษาด้านไฟแนนซ์ต่างๆนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ทางเบอร์ข้างล่างตรงนี้เลย ครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ